ยีวังเมสตังวีกังสมัยังปะกาวาพระละสียังวิหารติอิสีปัตตนีมิขะทายยอัตละโคภะควาปัจ,จะวัคิยาภิกขุอมันเตสีเทวะเมภิกขวีขวอ,อันตาบับพพะชีเตนะนะเสวะปัพพาโยโจายังกาเมสุการมะสุขันลิกานิโยโคหินุคำ โกชุตชะนิโกอาณาอาณะนิยูอนณาสะสันิกูโยจายังอัตถะกิระมาตานุโยโคทุโคอริยะอนณานิยูอาณาสะสัสนหิกูเอเตเตพิเกเวโอเพสุอันเตอนุปธรรมะปัจจิมาปัจิปทากาถาคติณะอภิสัมพุทธาจักคุ้งกะรานิยายากะนาลี อุบาสมัยาอภินญาญาสัมพุทายานิพนาญาสังเวปปตีกะต่อมาจะทราบพักพิควีมัชฌิมาปฏิปทากระทายคตินะอภิสัมพุทธาจะคู่กัลลัญาณากัลลัาอุบาสมัยาอภินญาญาสัมพุทายานิพนาญาสังเวปปตีอัยะมีวะอริโยอัจะริโกมาโคสยติทางสมาติติสมาสังกปูสัมมาวาจาสัมมากัมมตัวสัมมาอาชิวะ สมาวายโมสมาสติสมาสมาธิอยังขคชาพิขเวมาชิมาปฏิปทาตถาคตีนอภิสัมพุทธาจากคุงกัลลัญญาญากัลิยาอุปสมัยอภิญญาญาสัพพายานิพานายาสังวิปติอิทธังโคปะหน้าพิกเวทุกขังอริยสัจจังชาติปีทุกขังชลาปีทุกขังมะรามปีทุกขังโซกับปาริเทวะทุกขโมโทมะนัต สุปายาสัมปิทุกขาอปิเยหยิสัมปโยโคทุกโคปิเยหยิวิปโยโคทุกโคยัมปิชังนละลภะติตัมปิทุกขังสร้างสิ่งตีนันปัญจุปัญญานันานักขันตาทุขังปิทางปนานิกเวทุขะสาม,มุตายุอริยสัจจังยายังตันห้าภูโนภะวิภานันจีระ คาสหะคาตาตัตตาอัตาตาพินณที่นีเสยยะติทางกมันตันห้าปวเวตันห้าวิปวัวตันหา้าอิทานทังโคภปะนาพิขเวทุกขานิรโรธริยสัจจังโยตัสสายะว,ยวันหายะอะเสสะวิลาทะหิโกโทจาโภปิทิขะโทมุติอาณาและโยอะ อทางคู้ปนาพิกเวทุกขันนีนิรู้คาถาไม่มีปฏิภาตาลริยสัจจังอายเมียวาริิโยอัน,นทางชิกูมาคูเสวยญาติทางสมาธิจริงสมาสังกัปปุสมาวาจาสมากรรม,ต,ม,ม,าาม,มต,ตัสมาชีววสมาวายามสมาสติสมาสมาธิอีาทางทุกข้างอริยสัจจังมีพิกเวบุพีนรูสุเตสุธรรมมีสุสจกักขุทัาปาตี ยานังอุทัปปะติปัญญาอุทัปปะติวิชาอุทัปปะติยาโลคุอุทัปปะติตังโูปัญญทิงทังทุกขังอริยสัจจังปราลินยยตันติเมีภิกษเวบุเพนุโรยสุเตสุธรรมีสุจักผูอุทัปปะติยานังอุทัปปะติปัญญาอุทัปปะติวิชาอุทัปปะติยาโลคุอุทัปปะติตังโูปัญญาทังทุกขังทุขัสทัจจังปราลินญยตันติเมีภิกษเวบุเพนุโรยสุเตสุธรรมีสุ จักคุงอุทัปปติยานังอุทัปปติปัญญาอุทัปปติวิชาอุทัปปติยาโลกูอุทัปปติอิทธังทุกขะนสมุทะโยอริยสัจจังจันติเมีพิกเวบุเพโนรูสุเตสุธรรมีสุจักขุอุทัปปติยานังอุทัปปติปัญญาอุทัปปติวิชาอุทัปปติยาโลกูอุทัปปติตังคู่ปัญิทังทุกขันสมุทะโยอริยสัจจัง ปาหะตันพันติเมพิคเวบุเพนนโรสุเตสุธรรมเมสุจะคุ้มุถะปาติยานังอุถะปาติปัญญาอุถะปาติวิชาอุถะปาติอาะโกอุถะปาติตังโคปนัตตังโคปัญิทังทุกขสัมมุทะโยริยะสัจจังปาหินันติเมพิคเวบุเพนนโรสุเตสุธรรมเมสุจะคุ้มุถะปาติยานังอุถะปาติปัญญาอุถะปาติวิชาอุถะปาติอาะโกอุถะปาติ ยิงทางทุกข์ขนิโลขัอริยสัจจังติเมพิกาเวบุเพนุโรสุเตสุธรรมเมสุจากุทัพปฏิยานังอุทัปปติปัญญาอุทัปปติวิชาอุทัปปติยาโลโกอุทัปปติตังโคปัญท์ปัญทังทุกข์ขนิโลขัอริยสัจจังฉันจิกาตันพันติเมพิกาเวบุเพนุโรสุเตสุธรรมเมสุจากุทัพปฏิยานังอุทัปปติปัญญาอุทัปปติวิชาอุทัปปติยาโลโกอุทัปปติตังโคปัญท์ ปะญีธังทุกขานิโลอริยสัจจังสัญจิกันตันติเมภิกขเวบุเธอนุสุเตสุทธเมสุทธังอุททปาติยานังอุททปาติปัญญาอุททปาติวิชชาอุททปาติอารโกอุททปาติอิธังทุกขานิโลคตามินีปฏิปทาอริยสัจจังติเมภิกขเวบุเธอนุสุเตสุทธเมสุทธังอุททปาติยานังอุททปาติปัญญาอุททปาติวิชชาอุททปาติอารโกอุททปาติ ตังโคปานัตปะน่ทังทุกข์นิโรธะทามีเนปฏิปทาลิยะสัจจังปาวีตังพันติเมภิขเวบุเพนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุอุทัปติญานังอุทธปติปัญญาอุทัปติวิชาอุทัปติยาโลกูุทัปติตังโคปานังปะนิทังทุกข์นิโรธะทามีเนปฏิปทาลิยะสัจจัง พาวิตันพันติเมพิกเวบุเพนนุสุเตสุทัมเมสุจักพุท้าปฏิยานังอุทปาปฏิปัญญาอุทปาปฏิวิชาอุท้าปฏิยาโลกูอุทปาปฏิยาวกิวาจะเมพิกเวอีเมสุจตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปาลิวันยังทัวาทะสากานังยะตาภูตังยานัทธสานังนะวิสุวิสุทังอะโฮซีนีวะตาวะหังคิก พิขเววะสะเจวะเกโลเกสะพัมะเกสะพัมะเกสะสะพัมะนิยาปชายาสะทีวะมนุสายญาอนุตตะลังทัมสัมมาสัมโพธิสัมมาสัมพุทโธปัจจะยาสิงยะตัวจับโคเมพิฆเวอิเมสุจตุสุอริยะสจเจสุเอวันติปริวันยังทวัสสะสะกาลังยัตาปูตังยานะสัะนังสุวิสุทังอโหสี อัทธาหังพิขเวสเทวะเกโลกเกสะพมะเกสะสะพมะนิยาส,สะสะสะพมะนิยาปชาญาสะเทวะมนุษย์ญาอนุตตรังสัมมาสัมาโพธิงสมมาสัมพุโทโธปัจจะยาสิงญาณจจะปะณะมีทัสสะนังอุทะปาสิอะกุมปาเทวะมุวิมุตติอะยะมัมติมาชาตินัตติธาติ กุนัมพระโอติอิทัมาโวจะกพักวาอจักมะนาปัจจวัคิกยาภิกขุพักวโตัวสภาษิตังอภินันตุงอม,มิมิสัตมิตจัปปนเวยิยาการะมัดสัมิงพันนะมานีอายสัมมันโตโกูธัญสสวิระชังปีตะมะลังธัมมะจักคุงวิทปปติ ยังจินจีสมุททะยธรรมังสัพพังตังนิโนทะธรรมันติปวัตติตีพักจะกพักวายธรรมะจะเกปุมมาธิวาสัจมนุสาเวสุ้งเยตามพักวัตตาภาละนะสียังอิสิปตานีมิขะกายเยนุตตะลังธรรมะจากกลงปวัตติตังอปะพิวัติยังสัมาเนนะวาพรมมะเนนะวา เทวนามามาเระวาพระมฆนาวาเจนาจิวาโลกาสมินติอุมาเทวานังสุดตังสุตวะจตุมหาราชิกาเทวาสัตธรมนุสาเวสุนจตุมหาราชิกานังเทวานังสตังสุตวาตาวติงซาเทวาสัตธรมนุสาเวสุนตาวติงซานังเทวานังสตังสุตวายามาเทวาสัตธรมนุสาเวสุนยามานงเทวานังสตังสุตวาตดสิตาเทวาสัตธรมนุสาเวสุน สุสิตานังเทวานังจตั้งสุตวานิมาลติเทวสัตธรรมนุษาเวสุงนิมาลตินังเทวานังจตั้งสุตวาปะละนิมิตตวสวิตีเทวสัตธรรมนุษาเวสุงปะละนิมิตตวสวัตตีนังเทวานังจตั้งสุตวาพรหมกายิกาเทวสัตธรรมนุษาเวสุงเอตามภควัตตาภาระสิยังอิสิปตานีมิคาทายนุตตะลังธรรมะจักกังววติตัง อปาริวัติยังสมัมมาสัมมณีนะวาภามณีนาวาเทเว,วีนาวามาลนีนาวาพระมุนาวาเจนะจิตวาโลกาสเสมนติอิสิยติหาเทนะทเทนะเตนะมุหดเทนะยาวาพระมะโลกาสัตว์ทุอัตเจคันจิอัจยัญจะทัสสะอัตสีโลกาตัด ุสังกับปีสังกับปีสังปะเวทิอัปปมาโลจะโอราโลโอภาสุโเรเจปะจุลาหูสิอัตติกรรมเมวะติวานางเวานุภาวังอัะทา,าคุภะวะอะทานังอุทาเนสิอัญญาสิวะโกโกทันโยอัญญาสิวะโกโกทันโยติอิติหิทังอายะสะ มะตูกูทันยะสะอายะกจูทันยูติวะนามังอาหูสีติ